ฮัลโหลนะครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft ฮะรอบนึงครับรอบนี้เรามีข่าวดีและข่าวร้ายนะฮะ ให้เลือกแต่จะมีข้อตกลงมาคุยกันกับพวกนี้ด้วยนะฮะ คือ นะฮะหลังจากที่เรา เดินตามหาหมู่บ้าน NPC นะฮะกี่วันกี่คืนไม่รู้ในเกมมันมาก นะฮะ วันใช่ไหม แต่ นะครับและผม เพิ่งจะได้รู้ว่า แบบนี้ เจน โดยไม่ได้มีการสั่งให้ มีการสั่งแบบเจนหมู่บ้าน NPC ขึ้นมาด้วย ซึ่งถามว่ามันทำไมถึงรู้ว่าแมปนี้ถูกเจนขึ้นที่เครื่องผมเจนขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ บังเอิญในเครื่องผมนั้นมันบอกว่าแมปนี้
ฉันจะฆ่าแก
ไม่มีหมู่บ้าน NPC นั่นคือข่าวร้ายนะ
ไอเรา
ฉันจะ
ฮะ
ก็
ฆ่าแก
หาไปสิ
ฉันจะฆ่าแก
ข่าวดี คือตอนนี้แมปนี้เราสามารถอยู่ได้ ครับอย่างปลอดภัยและไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ยาวๆไปเลย กลัวอะไรมากมายนะฮะ เลย มีข้อตกลงจะมาถามว่าตอนเนี้ย ถ้าจะเปิด ตัว ขึ้นมาใหม่และเริ่มเซอร์ไวใหม่ตั้งแต่ต้นจะทำไหมครับ
ทำค่ะ
เก็บสักบาทครับ
หาใหม่ไปเลย
เกลียดสักบ้าน
ตูนแล้วครับ
จะได้มี
เกลียดสักบ้าน
หมู่บ้าน
เอาไงฮะตูน
มันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างอะเนาะ
เก็บสองบาทครับ
ได้ได้เกลียดตั้งบ้าน
ต้องยังไงก็ต้องสร้างใหม่คืออย่างที่ว่าฮะคลิปตอนเนี้ยเราเป็นแบบ เซอร์ไวหมู่ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่
แล้วตอนนี้คือ
งั้น
แอปมันค่อนข้างจะเละ
ไอ้นี่ใหม่ก็ได้ฮะ เพราะว่า ค่ายนี่ก็ต้อง
โอ้ย
ยังไง เดี๋ยวมันก็ต้องแบบสักวันมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะก็คงแบบไม่อยู่กันแค่เนี้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไปสร้างใหม่มันแบบเริ่มเบื่อแล้วมันหาเยอะเกินไปเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันยังไงเนี่ยถ้าเราเดินหาหมู่บ้าน NPC ยังไงเนี่ยก็ไม่มีทางเจอ นั่นโดยที่ว่าโค้ดซีของตัวแมปเนี้ยมันไม่มีหมู่บ้าน NPC อยู่เลย นะฮะ
ดัง แล้วทำไมเฮียไม่ไปสร้างหมู่บ้าน NPC ไว้ที่ใดที่หนึ่งนะคะให้โอดีนมาสร้างก็ได้
โห
ให้โอดีนมาบิ้วไงแล้วไม่ต้องบอก
ถ้าโค้ดมันไม่ตรงกันมันก็ยากนะครับ
ก็ไม่รู้สิครับ
เอาเถอะแต่ตอนนี้ก็คือถามไงว่าจะเอาโอ้อีกแล้ว
เอิม
เฮียเอ้ย
What the fuck
ก่อน
ไงฮะสรุป
อ๋อ อีกคนหนึ่ง
คุณตูนเอาด้วยไหม
นอน
เริ่มใหม่ไหมฮะ
โอ๊ะอะไรเนี่ย
โอ้โห
ผมนี่ไม่กล้าลง
ของ
เอา
<laughs> ระวัง
พี่กระจาย
ไงตูน
ซอมบี้ระวังซอมบี้
ของพี่กระจาย
ไงครับ
สอยเลย
ตูนเอาไงฮะ
อ่าสร้างใหม่ก็ได้ค่ะ
โอเคนะครับสองเสียง
เจอรีบเก็บเลย
แต่ส่วนตัวผมก็อยากให้นั่นใหม่ละ ไอ้ลายนั้นเขาทำเล่นๆนะอยู่ได้อยู่แล้วล่ะ
มันก็มี3 เสียงต่อ1 เสียงแล้ว
ครับสรุปก็คลิปนี้นะฮะ ผมขอ การถ่ายทำแบบนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ติดตามกันมาแล้วก็เจอกันใหม่ในเวอร์ชั่นเดิมนี่แหละแต่เป็น รีเมคนะฮะ
แมปใหม่เนาะ
แบบใหม่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาร่วมตัวกันหน่อยมา
หมาค่ะ
ไปเอาหมามาด้วยดีกว่า
อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
หมามานี่หมามานี่
มา
แป๊บสนึง
ทุกคนมายืนข้างๆกันมายืนข้างๆกัน
หมามันไม่ยอมยืนอ่ะ
ตรงไหน
หน้าบ้านเราเนี่ย
หมามาแล้วมา
เจ้าหมาไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
มันมาแล้วอ่ะสงสารหมามาเร็วหมาน้อย
มาวางไว้แถวเนี้ย
ครับ
มันไม่มาด้วยเอาที่สบายใจค่ะ
ทางเดียวกับผมนะ กล่าวคำขอบคุณที่ดูพร้อมๆกันนะครับขอกล่าวคำขอบคุณผู้ชมที่มายังอุตส่าห์ดูนะฮะทั้งที่เราก็ไม่ค่อยได้ดังอะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะที่ติดตามจนถึงปัจจุบันเนาะแต่เราก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะเดี๋ยวก็มีถ่ายกันใหม่ คลิปนี้ก็ขออภัยที่แบบนี้เราทำเฟลนะครับคือการสร้างที่เฟลมาก็ขออภัยที่ ทำให้ทุกคนต้องดูกันมานาน
เดี๋ยวโดนลุงด่าหลังไมค์
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ แมปนี้ก็ขอจบการอัดเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเจอกันใหม่ครั้งที่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
พี่มาบังมือหนูอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวตบให้
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ